สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่วิชา คณิตศาสตร์นะคะ ก็วันนี้นะคะ คุณครูจะให้หนูเนี่ยได้แสดงวิธีทำแล้วนะคะ ในเรื่องการหาร เมื่อครั้งที่แล้วเนี่ยให้เขียนประโยคสัญลักษณ์แล้วก็เขียนคำตอบเลยใช่ไหมคะ วันนี้จะให้แสดงวิธีทำนะคะ ในหน้าที่ 127 ค่ะ ทุกคนเอาหนังสือเด็กผู้ชายนะ เด็กผู้ชายที่กำลังเขียนหนังสืออยู่นะคะ เปิดไปที่หน้า 127 ค่ะ เปิดไปดูเลย 127 นะคะ การแสดงวิธีทำนะคะ ก็จะขั้นลงมือเดี๋ยวคุณครูทบทวนก่อนดีกว่าว่าเวลาเราจะทำโจทย์ปัญหาเนี่ยจะต้อง นึกถึงอะไรบ้าง มีขั้นตอนทำอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะ ทบทวนอีกรอบนึงเนาะ เปิดหนังสือเลยค่ะ หน้าที่ 127 นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เปิดหนังสือกันแล้วหรือยัง เปิดหนังสือกันแล้วหรือยังคะ เปิดแล้วนะ
อันที่เท่าไหร่เหรอครับ
หน้าที่ 127 ค่ะ 127 เอ๊ะ ทำไมแชร์ไม่ได้
ไม่จาก
127 นะ 127 วันนี้คุณครูจะไม่มีการบ้านนะคะ ถ้าเราทำเสร็จเนาะ ทำได้ข้อไหนก็ข้อนั้นนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาทำต่อนะคะ การที่เรานะคะจะทำโจทย์ปัญหาเนาะ เขาก็จะมีขั้นตอนให้เราเนี่ยได้เรียนรู้กันว่า เราจะต้องทำอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะมีในหนังสือนะในหน้าที่125นะคะ แต่คุณครูจะทบทวนให้หนูฟังนะ เพราะว่าคุณครูได้เคยอธิบายให้หนูฟังไปแล้วรอบนึงนะคะ แต่วันนี้จะทบทวน เพราะว่าเราเนี่ยจะต้องมา ทำโจทย์ปัญหาแสดงวิธีทำนะคะ หนูจะได้รู้ว่าขั้นตอนการทำเนี่ยมันจะต้องทำอะไรก่อนหน้าหลังอะไรยังไงนะคะ โจทย์ปัญหานะคะ เมื่อเราอ่านโจทย์เสร็จแล้ว อุ้มซื้อขนมเม็ดขนุน120 เม็ดจัดใส่จาน3ใบ ใบละเท่าเท่ากัน จะได้ขนมเม็ดขนุนกี่จานนี่ก็เคย บอกไปแล้วนะคะ พอเราอ่านโจทย์เสร็จแล้วปุ๊บ เราต้องทำความเข้าใจโจทย์ก่อนค่ะ อย่างไงคะคุณครู เราจะต้องรู้ก่อนว่า โจทย์ปัญหานี้เนี่ยมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร เนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ โจทย์ปัญหาที่คุณครูพูดมาเมื่อกี้นี้ เกี่ยวกับอะไรคะ ใครจะทำอะไร ช่วยกันช่วยกัน
ใครจะทำอะไรที่ไหน
โจทย์นะคะ ปัญหาเนี่ยที่คุณครูพูดมาเมื่อกี้เนี่ย เนื้อหาเกี่ยวกับอะไร เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เขาต้องการจะรู้อะไร ปิดไมค์ด้วยนะ ใครจะตอบเปิดไมค์ตอบนะคะ เงียบหมดเลย แสดงว่าไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม ถ้าให้ทำเองจะทำได้ไหมคะ ทำได้ก็แสดงว่าต้องตอบครูได้ด้วยสิ โจทย์ปัญหาที่คุณครูพูดมาเมื่อกี้นี้ เขา มีเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรคะ ใคร
ใคร
ก็คืออุ้มใช่ไหม อุ้มเขา
อุ้มซื้อเมคานิกครับ
แต่ว่าอุ้มเนี่ยเขาต้องการที่จะเอาเม็ดขนุนเนี่ย
เอาเมคานิก
ใส่จานใช่ไหม ใส่จานจานละเท่ากันนะคะ อุ้มซื้อขนมเม็ดขนุนมาทั้งหมดกี่เม็ด
120 เมตรครับ
120 เม็ดใช่ไหมคะ อุ้มจัดขนมเม็ดขนุนใส่จานกี่ใบ จะจัดกี่ใบคะ
3 ใบครับ
3 ใบ แล้วโจทย์ถามว่าอะไร โจทย์ถามว่า จะ อะไร
จะได้ ขนมเม็ดขนุนจานละกี่เม็ด
ถูกต้องนะคะจะได้ขนมเม็ดขนุนเนี่ยจานละกี่เม็ด อันนี้ก็เป็นขั้นตอนแรกที่เราต้องทำนะคะนั่นก็คือทำความเข้าใจโจทย์ก่อนว่าโจทย์ต้องการให้เราทำอะไร อยากหาอะไรโจทย์จะต้องการถามอะไรหาอะไรเนี่ยค่ะ มาอันที่สองนะคะขั้นตอนที่สอง วางแผนเราวางแผนก่อนนั่นก็คือการตั้งประโยคสัญลักษณ์ หนูก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อนว่าประโยคสัญลักษณ์นะมันจะต้อง120หารด้วย
20หาร3
120หารด้วย3ใช่ไหมคะ แล้วก็ลงมือทำค่ะลงมือทำคุณครูจะให้หนูเนี่ย ตรงนี้แหละที่หนูจะต้องเอาไปแสดงวิธีทำนะคะ ก็คือขั้นตอนการลงมือทำหนูจะต้องแสดงวิธีทำนะคะ ก็อุ้มซื้อขนมเม็ดขนุนมา120เม็ดจัดใส่จานจานละเท่าๆกันก็คือ3ใบ จะได้เม็ดขนุนขนมเม็ดขนุนจานละ จุดๆๆเขาก็หารเลยค่ะ120หาร3เท่ากับ กี่เม็ดเอ่ย
10 เมตรครับ
40เม็ดนะคะก็จะได้ เม็ดขนมเม็ดขนุนเนี่ยจานละ40เม็ดเท่านี้เองที่หนูต้องทำคือ อันนี้หน้าที่125นะคะคุณครู อธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่งเนาะเพราะว่าวันนี้เราจะแสดงวิธีทำกันนะคะ อันนี้ก็คือการตรวจคำตอบนะคะว่าเราทำถูกหรือเปล่านะนั่นก็คือ ที่คุณครูบอกไปนะคะเราจะเอาคำตอบนะคะมาคูณด้วยผลหารเราก็จะได้เท่ากับตัวตั้งถ้ามันได้เท่ากับตัวตั้งแสดงว่าคำตอบของเราข้อนั้นถูกต้องนะคะ มาก็จะเป็นงานของเราแล้วนะคะทุกคนงานของเราในวันนี้คุณครูจะให้หนูเนี่ยได้ทำหน้าที่127นะคะแสดงวิธีทำ เปิดไปค่ะที่หน้า127เห็นไหมเอ่ย5ข้อ นะคะ5ข้อ เขาให้หนูเนี่ยคิดชั้นที่4เฉพาะตรงที่ลงมือทำก็คือตรงนี้นะคะลงมือทำ หนูจะต้องเอาลงมือทำเนี่ย ไปใส่ในแสดงวิธีทำนะคะ โดยการที่หนูเขียนวันที่เขียนโจทย์แล้วก็แสดงวิธีทำเลย วันนั้นป้าแปงบอกว่าคุณครูครับเอาโจทย์ขึ้นกระดานให้หน่อยคุณครูก็ทำมาให้แล้วนะคะ นี่นะก็ คอมครูค้างไปแล้ว นี่นะคะ ก็เขียนวันที่เลยค่ะ เขียนตามคุณครูเลย เขียนตามคุณครูเลยนะคะ เขียนโจทย์ด้วยนะคะ แสดงวิธีทำ แล้วก็ข้อ1ลอกโจทย์ แล้วก็แสดงวิธีทำได้เลย
ทำกี่ข้อ
วันนี้นะคะ จะให้ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดชั่วโมง ถ้าสมมติว่าหมดชั่วโมง 3 ข้อก็ทำแค่3ข้อ คุณครูจะไม่ให้การบ้าน โอเคไหม
ครับ
ครับ
ทำไปเรื่อยๆครับหน้าสุดท้ายแล้วเนี่ย ผมอยากจะถามว่าเราต้องเขียนให้ ทาน ค่ะ
ใช่ต้องเขียนด้วยค่ะ เขียนตามคุณครูเลย บริษัทแห่งหนึ่งเดี๋ยวคุณครูอ่านโจทย์ข้อ1ให้ฟังนะ บริษัทแห่งหนึ่งมีผ้าอยู่ทั้งหมด 60 เมตร ต้องการให้พนักงานเนี่ยตัดชุดทำงานที่เหมือนกันเลย โดยให้ผ้ากับพนักงานนะคะ ไปคนละ 4 เมตร บริษัทนะคะ ให้ผ้ากับพนักงานได้ทั้งหมดกี่คน เดี๋ยวคุณครู ตัวอย่างข้อนี้ให้ดูสักข้อหนึ่งนะคะ วิธีทำคือเราจะต้องเอาอะไรขึ้นก่อน 60 ใช่ไหมคะ นั่นก็คือ บริษัทแห่งหนึ่งมีผ้า 60 เมตร ใช่ไหมคะ เขาต้องการที่จะหาว่า พนักงานเนี่ยจะได้ผ้าทั้งหมดกี่คนนะคะ แต่เขาบอกว่าเขาให้ผ้าพนักงานคนละ 4 เมตรนะคะ เราก็จะได้ว่า บริษัทให้ผ้ากับพนักงานไป พนักงานได้ทั้งหมด 60 หาร 4 เท่ากับ กี่คนเอ่ย กี่คนคะ
คุณครูครับ
ครับ
5 คนครับประมาณ
15 คน เราก็เขียนตอบตอบค่ะ แล้วก็ 15 คน อันนี้ตัวอย่างข้อแรกนะคะ ข้อแรกคุณครูทำตัวอย่างให้ดูนะ
บรรทัดเขียนเท่านี้เสร็จ
เขียนพอค่ะ พอ หนูเขียน พออยู่ครับ พอครับ อันนี้ข้อแรกคุณครูทำให้ดูนะ ข้อที่2หนูทำเองได้เลย วันนี้เอาสัก3ข้อ เสร็จ3ข้อก็ยังดีค่ะ เพราะว่าคุณครูเข้าใจแหละว่ามันจะต้องลอกโจทย์ด้วยนะคะ มันก็เลยอาจจะเสียเวลาตรงลอกโจทย์
ต้องเขียนวันที่นะครับมันจะพอใช่ไหม พี่เขียนหมดไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
อะไรนะครับ
ยาว ไม่ ต้องร้อยเนี่ย ครูครับผมอาจจะเขียนช้าหน่อยนะครับเพราะว่า คือมันเยอะอะผมต้องเขียนเอง
อ่ะคุณครูเข้าใจว่ามันเยอะค่ะ เพราะว่ามันเป็น โจทย์ปัญหาเนาะมันก็ต้องเขียนเยอะหน่อย
เพราะผมกลัว คุณครูมีกี่ข้อครับ
ในหนังสือมี5ข้อนะคะ ในหนังสือมี5ข้อ
หนังสือไหนครับ
หนังสือเด็กผู้ชายนะคะ เด็กผู้ชายนะ หนังสือเด็กผู้ชายหน้าที่127ค่ะ
หน้าที่อะไรครับ 125
27 27 27นะ ถ้าได้ยินเสียงเด็กก็ไม่ต้องตกใจนะคะ หลานคุณครูเอง ตั้งใจเขียนงานวันนี้ก่อนดีกว่า ทุกคนเอาอย่างนี้นะคะแคปไปได้ไหมแคปไปได้ไหม อะไรนะคะ เดี๋ยวถ้าใครแคปไม่ได้เดี๋ยวคุณครูส่งให้คุณครูแพมเนาะแล้วบอกว่ามันเป็นในคาบแต่ว่าหนูไม่เสร็จนะ เพราะว่าคุณครูจะได้ไปข้อ2นะคะข้อ2เนาะโจทย์มีอยู่ในหน้าที่127นะ โจทย์ นะคะส่วนวิธีทำเนี่ยหนูสามารถทำเองได้เลยนะคะ อ่ะ หนูใครแคปได้แคปนะคะเดี๋ยวคุณครูจะได้ไปข้อ2ให้เนาะ เพราะว่าถ้ารอเนี่ยเราอาจจะได้แค่ข้อเดียวไม่เป็นไรค่ะแคปไม่ได้เดี๋ยวคุณครูแคปให้แล้วก็คุณครูส่งให้คุณครูแพมให้ อ่ะ คุณครูไปข้อ2นะคะข้อ2เนี่ยเขาบอกว่า ปลาทองกินอาหารวันละ2กล่อง มีอาหารทั้งหมด50กล่อง ปลาทองจะกินได้กี่วันอ่ะเราก็ต้องรู้ก่อนค่ะเขา เอาอะไรตั้งอันเนี้ย ข้อนี้เอาอะไรตั้งคะ เราจะต้องเอา50กล่องตั้งใช่ไหมคะมีอาหารทั้งหมด50กล่องใช่เปล่า อ่ะปลาทองกินอาหารวันละกี่กล่อง2กล่องนะคะ ข้อนี้เขาต้องการถามเขาต้องการหาอะไรปลาทองทำไมคะ
กี่เมตร
ปลาทองกินอาหารได้กี่วันใช่ไหมคะเราก็ตั้งเลยค่ะ50หาร2นะคะจะได้เท่ากับ25วันนั่นเองนะคะ
ว่าโจทย์ได้นี้ค่ะ
อะไรนะคะใช่แล้วเพราะว่าถ้าเราหารน่ะ คือเราหารได้เลยค่ะเราก็หารไปทีละตัวเนาะเหมือนเดิมหารจากข้างหน้าไปก่อน ข้อ1เดี๋ยวคุณครูย้อนกลับไปให้นะคะคุณครูขออธิบายข้อ2ให้จบก่อนนะ เราก็หารค่ะ เนี่ย2อะไร หาร ได้ใกล้เคียง5แต่ไม่เกิน5นั่นก็คือ2 2 4ใช่ไหมเราก็ใส่เลข2แล้วก็ตรงนี้ก็จะเหลือเศษ1อ่ะ2อะไรหารได้10ก็คือ5ก็คือจะได้เท่ากับ ใช่แล้วก็คือจะได้เท่ากับ25นะคะข้อนี้ ใช่แล้วค่ะ อ่ะข้อ1แคปไว้นะคะคุณครู แคปไว้นะข้อ1ข้อ2นะคะวันนี้เราจะต้องให้เสร็จ2ข้อนะ แคปไว้นะคะแคปได้แคปนะคะ แคปไม่ได้เดี๋ยวคุณครูส่งให้คุณครูแพมเพราะว่าตอนนี้มันเหลืออีก10 นาทีเนาะ มันเหลืออีก10 นาที ไหนใครทำข้อ1เสร็จแล้วบ้าง มาเปิดไมค์บอกครูหน่อยใครทำข้อ1เสร็จแล้วบ้าง
ผมยังไม่เสร็จครับผมทำเสร็จแล้วครับผมยังไม่เสร็จข้อนี้
แคปไม่ได้ไม่เป็นไรคุณครูบอกแล้วไงเดี๋ยวคุณครูส่งให้คุณครูแพมให้
ขอข้อสอง
ข้อ2ลอกโจทย์หรือยังลอกโจทย์ก่อนเลย โจทย์มีอยู่ในหนังสือหน้า127นะ
ขอดูข้อสองหน่อยครับ วันแล้วก็มีอะไรต่อครับวัน
ฮะ
คือ ผมโอเคครับ ผมแค่จะดูว่า คือผมเห็นมันแปลว่าวันแล้วผมก็มองไม่เห็นว่ามันเป็นอะไร
อ๋อ โอเค ตอนนี้นะคะก็ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆหมดเวลาแล้วนะคุณครูให้แคปไว้นะคะแต่ถ้าใครทำไม่เสร็จจริงๆคุณครูจะส่งให้คุณครูแพมนะคะ2ข้อนี้นะคะ
คือครับผมทำไปก่อนครับ
แต่ถ้าใครเสร็จแล้ว2ข้อเลยเสร็จ2ข้อเลยทำข้อ3ข้อ4ข้อ5รอไว้ได้เลยเพราะว่าพรุ่งนี้ต้องทำแน่นอน โอเคเด็กๆค่ะงั้นคุณครูนะคะก็ฝากไปทำให้เสร็จนะข้อ1กับข้อ2ฝากทำให้เสร็จนะคะเป็นงานในชั่วโมงเนาะ
โอเคครับคุณครูครับ
ค่ะป้าแปง
อย่าลืมส่งเวลาก่อน
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณครูส่งให้คุณครูแพมให้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูส้มขอไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เตรียมเรียนวิชาต่อไปได้เลยนะคะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ